สวัสดีค่ะ กระต่าย by EXCHANGE Center นะคะ วันนี้จะมาบอกโปรโมชั่นพิเศษของเรานะคะ ออกรถกับเราวันนี้ขับฟรี 90 วัน หรือผ่อนอีกทีปีหน้า พร้อมรับดอกเบี้ยสุดพิเศษ 2.99% รับประกันหลังการขายนาน 1 ปีหรือว่า 10,000 กิโล สามารถเช็คศูนย์ได้ทั่วประเทศ พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง บริการรถสไลด์ บริการกรณียางแตก บริการกรณีเปลี่ยนแบต พร้อมพ่วงแบต แล้วก็บริการเติมน้ำมันให้ฟรีด้วยค่ะ ก่อนจากกันคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากเพจ Facebook ให้กับทาง EXCHANGE Center ของเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ